กินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์สัปดาห์นี้ครับเฮียจะพาไปสัมผัสธรรมชาติที่ช่องเขาเสือกระโจนที่เป็นช่องหุบเขาเหนือแม่น้ำแยงซีเกียงบอกเลยว่าเฮียเนี่ยตื่นตาตื่นใจสุดๆถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ท่านผู้ชมครับจุดหนึ่งที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้นะครับถ้าว่าท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางมาที่เมืองเชงกรีล่านะครับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานะครับ ที่อย่างนี้ครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณมาที่นี่คุณต้องเดินทางมาสัมผัสด้วยตาของคุณเองให้ได้ครับที่อย่างนี้เขาเรียกว่าช่องแคบเสือกระโจนนั่นเองครับที่นี่ครับเป็นจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียงครับจุดนี้อยู่ระหว่างภูเขาฝั่งนี้คือภูเขาหิมะมังกรหยกนะครับแล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็คือภูเขาคาปาครับภูเขาคาปานี่อยู่ฝั่งเมืองเชงกรีล่านะครับส่วนหิมะมังกรหยกนี่อยู่ฝั่งลี่เจียงครับผมณจุดนี้ครับในอดีตนะครับ มีจุดหนึ่งที่เรียกว่าแคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียงครับด้วยการเล่าขานกันว่าครั้งหนึ่งครับ มีเสือตัวหนึ่งครับอยู่ที่ฝั่งหิมะมังกรหยกอยากจะข้ามมาท่องเที่ยวยังฝั่งภูเขาหิมะคาปาเป็นอย่างยิ่งไม่สามารถจะ ข้ามผ่านแม่น้ำแยงซีเกียงได้ก็เดินหาจุดช่องแคบต่างๆเดินหาอยู่เท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับจนวันหนึ่งครับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ครับมีก้อนหินก้อนใหญ่ไหลลงมาจากด้านบนครับมาตกอยู่ตรงกลางของแม่น้ำแยงซีเกียงแห่งนี้นะครับและก้อนหินก้อนนี้เนี่ยนะครับมีความยาวประมาณสามสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับทำให้เจ้าเสือน้อยตัวนี้สามารถเดินผ่านไปจนเห็นก้อนหินก้อนนี้แล้วก็วางแผนไว้ว่าฉันสามารถจะกระโจนข้ามจากฝั่งลี่เจียงมาสู่ฝั่งเชงกรีล่าเพราะก้อนหินก้อนนี้นั่นก็คือที่มาเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าจุดที่เสือกระโจนข้าม อยู่ตรงไหนครับ ท่านผู้ชมครับเดินมาถึงจุดนี้เรียบร้อยแล้วครับเป็นจุดชมวิวครับที่เขาบอกว่าเห็นก้อนหินก้อนที่เรียกว่าใหญ่โตมหึมาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบเมตรนะครับอยู่นี่ครับผม เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเป็นก้อนหินนะครับที่ไปตกอยู่ใจกลางของส่วนที่แคบที่สุดของแม่น้ำแยงซีเกียงนั่นเองนะครับ ที่สำคัญครับมันก็เลยเกิดเป็นเรื่องเล่าขานของตำนานเรื่องเสือกระโจน นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ สวยงามอย่างที่ผมบอกไว้ไหมครับ ก้อนหินก้อนนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆมาต้องมาเที่ยวกับช่องแคบแห่งนี้ครับ ช่องแคบเสือกระโจนครับ